ป้านาง เจ้านับเบิ่ง นับมันครบได้บัดเมื่อเพราะว่าตัวนี้มีสิบใบไอ้แปดใบพอแห้งได้ข่อยข่อยบ่ได้ให้ได้บัด
เอานับแต่นับแต่มือก็ได้หัวบ่เงึกก็ได้ละอ้าย
ให้มันจังคักหมวดเลย
ข่อยสิงึกนำเจ้าบ่แม่นหยังดอก
ตัวนั่นข่อยได้สาวันนี้
แน่
ให้
โอ้
เจ้าตัวนี้ข่อยไปเบิดแล้วเล่นนี่
มาใส่บาตรได้ไม่แต่อยากกระเมื่อก่อนก็ได้
โอ้ยนะขอบใจขอบใจ ขอบใจ
ก็ขอขอมกขอบใจเด้อแม่บุญทวี ม่วนได้ละตอกตะปูเนาะ
<laughs> ว้าววันนี้ วันนี้เบาเล่ขึ้นบาทนี่ โอ้ โอ้เจ้าบ่ได้ได้เอาขับไผบ่ได้ตอกนี่บ่ได้เงินบ่ได้เงินเจ้า เส้นสุดท้ายบัดนี้ เออเด้อ ขึ้นตั้งแต่เว้นพุ่นบ่บ่ได้ลงเลย ป้าโต
บ่ลงยังว่าบ่หลอดเอามะม่วงมาให้กินก็บ่กินเพิ่นว่าบ่ลง
<laughs> อยากให้มันแล้วแล้วว่าได้ลงแล้วไปยิงง้อขึ้นอีก กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะอามาพ้อกันตอนนี้กะพี่แหละมาที่ป้านางพี่น้องเอ้ยให้ทางสร้างไฟเพิ่น มาคุยเรื่องไฟแน่เนาะอ่าว่าเอากงเตอลง นี่สิประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยหรือว่าดึงเข้าเฮือนเข้าซ่านเลยสิถามรายละเอียดเบิดเลยมื้อนี้น่ะเนาะหาจังใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ทางเฮาก็ให้สร้างไฟเพิ่นมาเบิ่งเนาะ ว่าสิประมาณเท่าใดแน่ อ่าเฮาก็คุยกันแต่ ทางโทรศัพท์มื้อนี้ก็เอาเพิ่นมาเลยเพื่อสิได้รู้รายละเอียดว่า ค่าฟืนค่าไฟเอากงโตะกงเตอลงหรือว่าดึงเข้าเฮือนเข้าซ่านนำสิถามรายละเอียดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยมื้อนี้เนาะก็พูดแหละโอ้โตทางสร้างเพิ่นมาที่นี่ก็ย้ายข่าวเป็นที่เรียบร้อย ถ้าว่ามันมีบทมีหยังก็คือสิไวอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเพิ่นก็ขึ้นข่าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะก่อนสิไปคุยกับทางสร้างไฟก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณไปทาง แม่บุญทวีแล้วก็เอื้อยน้อยอ้ายหวนเนาะที่มอบเวียกมอบงานนี้ให้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพะบัดนี้เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันไปคุยกับทางสร้างไฟเพิ่นนำ ว่าค่าไฟเข้ามาเฮือนป้านางนี่สิเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโต ขึ้นข่าวเรียบร้อยทางผู้ผู้ทางสร้างไฟก็ย่างมาคุยอยู่พี่เลยก็ได้ <laughs> เออมา
แม่นเพราะว่าอยากได้บินค่าไฟนำเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นลงลงโดนบ่ได้เพิ่น้ได้ได้บ่เนาะ
โอ โดยโดยอ่ะไปคุยกับเพิ่นก่อนก็ได้เนาะ
มันมันจะได้ประกอบเอกสาร
อ่ะเดี๋ยวจังมา โดยโดยเดี๋ยวจะมาคุยกันทางนี้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางพี่ก่อนโอ้เพิ่นสิไปถามเพื่อนทางนั้นนำอ่าเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งทางทางอ้ายสร้างเฮาโอ้ว้าดเด้อมาบัดนี้ขึ้นข้าวเรียบร้อยสบายดีเด้อบ่าวแหล่บ้านนาทั้งผู้โดยโดยอ่ะบ่เป็นหยังเฮ็ดเวียกโลดมันยกไม้นะให้สิพลาดลงหันเฮ็ดจังใด <laughs> โอ้ป้าเด้อแดดก็ทนฝนก็สู้ดีแล้วนี่โตโตโตบ่ให้บ่าวแหล่ขี้ฮอดเมียเบิดคืนเฮ็ดจังไดคืนนี้หนาวแล้ววะโอ้ทางป้านางก็ได้ป้านางเฮ็ดหยังอะน่ะ
โดยสบายดี
เอ๊ะเตอคือแม่นดุแม่นมันเนาะ
ว่ามื้อนี้ว่ามื้อจะให้สร้างเมื่อว่ามื้ออื่นได้มุ่งโลดว่า
บ่ให้สร้างเมื่อ
โดย
จองโตแล้วบ่บ่แหล่ฮะ
มาแล้วว่าบ่ได้ดอกเหม็นแต่มื้อวานนี้แล้ว
บ่แหล่ว่านะโอ้
แม่นมาแล้วว่าบ่ได้ดอกเหม็นแล้วเมื่อคืนนี่ก็เหม็นเมื่อคืนแล้วว่า
ก็แม่นความเล่าแล้ว แล้วว่าน่ะบ่
เออ
ห่าน
แล้วยังเมื่อแล้ว
อืมบ่ได้แล้วเราว่า
เออ
คืนนี้ก็นอนหนาวเบิดคืนแล้วบัด <laughs> บัดบัดเมื่อนอนอยู่หน้าเจ้าของบัดฮ้อนบัดมาพี่บัดหนาวเงือดอยู่เฮาก็ได้
เนาะ
โอ้ช่างเป็นนะลี่
หรือว่าอยู่ทั้งคุณพื้นไผ่ลันแห้งก็บ่จัก
โอ้เราอยู่ใกล้เมียเราฮ้อนมาพี่หนาว
เออมาพี่บอกว่าหนาวไหม
เพิ่นหาแต่เข้าบ่ทันได้ได้บินเพิ่นยังบ่ฮอดเดือน
ฮะ ยังบ่ได้บ่เป็นจังได๋ทางเฮาได้ซะ
ทางเฮาต้องได้หาซอกเอาบินที่มี
เอออือๆๆ
ว่าสิช่องแท้นี่คือสิได้อยู่ดอกหลังนี่คือสิจะโดนเติบเลยเนาะ
เห็นบ่ถ้าว่าอันบ่ได้บินมาแล้วลงบ่ได้แบบนี้บ่
เพราะว่ามัน แม่นมันมันต้องมีมันเอามาประกอบอีกนี่นะเผื่อ
อ๋อมันต้องสองอันแบบนี้บ่
อ่ามันต้องมีสองหน่วยใกล้เคียงที่ว่าเพิ่นน่ะ
อ๋อบัดตัวนี้เด้ค่ะทางสาวดวงนี่เด้
ก็สิคือกันแต่ถ้าเราได้สองอันแล้วก็ถือว่าเราสามารถเอาตัวนั้นไปประกอบนำกันเลยก็ได้
อ๋อ
มันมันเป็นระเบียบของเพิ่นว่าต้องเอาบิลข้างเคียงมาสอง
บัดทางพุ่นเด้ซะไปคุยกับเพิ่นกี้นี่
สองหน่วย เพิ่นยังบ่ได้บิลเพราะว่าเพิ่นนะก็ของเพิ่นยังบ่ฮอดเดือนเนาะเพราะว่ามันต้องสองเดือนมันจึงสามารถจึงมีพลังงานได้เพิ่นจึงมีบิลมาเก็บไฟได้
แต่ว่าไฟเรานี่ลงแล้วแม่นบ่
ลงแล้วแต่ว่ามันมันบ่ทันได้ฮอดเดือนแล้วก็ความหมายว่ามันยังบ่ทันได้ผลิตบิลออกมายังบ่ได้จดเลขว่าซั่นซะ
โอ้ โอ้บัดคือของเฮานี่เด้ซะบัดนี้
หือ
พี่มานั่งคุยกันอยู่พี่
แล้วของเฮาก็ยัง
ฮะ
ยังหน่อยเรื่องชีวิตนี่
อืมๆๆ
เอาใส่ไปมันสิมันมันสิบ่ทันมีตัวเลขเต็ม
อืมๆ ข้อยย้านเจ้าฮ้อนแดดเนาะ
บ่มันนั่น
อันน่ะข้อยย้านข้อยฮ้อนแดดเจ้าฮ้อนแดดใครอยู่
เพราะว่า
กลับเลยจ้ะค่ะ
อืม
คันบินเดือนบินเดือนหามันต้องเป็นพลังงานอยู่ในเดือนสี่
โอ
มันมันเป็นพ้ลังงานย้อนหลังเดือนหนึ่งเพราะว่ามันเดือนหาก็เบิดเพิ่นยังบ่ทันได้เพิ่ม
อืมอืม
นะแต่สมมุติเราใช้เดือนนี้ปักไปหลายนี่มันก็ยังบินมาก็ยังบ่ทันได้ยังบ่แพงเนาะเป็นบินเดือนมันเป็นพลังงานของเดือนสี่
อืมอืมอืม
มันต้องไปเอาเดือนหกแล้วเป็นพลังงานของเดือนห้าที่ว่ามัน
อืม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 
เราใช้ไฟหนักๆเห็นว่าหลายคนก็ว่าอ้าวเดือนนี้เราบ่ได้ใช้หลายเป็นหยัง
อืมอืม
คือว่าแพงกว่าเดือนก่อนจะใช้หลาย
โอ้เพราะว่าบิลมันมานำหลัง
มันย้อนหลังแม่น มันมันเพราะว่าเพื่อเพิ่นจดเลขมันสังรวมมาก็
โดยโดย
บินออกมาแล้วมันก็
อืมอืมอืมคือทางเฮือนน้องเมย์นี่ก็คือกันบ่
คือกัน
อืมน้องเมย์ใช้บ่ทันได้พอเดือนเนาะ
ยังยังยังอย่างน้อยก็ต้องประมาณสอง
อืมอืมอืม อ๋อ
สองเดือนเนาะมันก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็ยังใช้อยู่ดอกอยู่หั่นมันพลังงานมันสิบ่ขึ้นหลายเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้มี
อ๋อคืออยู่นี่เด้บัดนี้ข้อยอยากถามเรื่องฟืนเรื่องไฟแล้วบัดนี้สมมุติสิเอากงเตอลงมาได้บัดนี้บาดนี้อยู่นี่
สำรองไฟ ก็
อยากรู้งบประมาณนำแหน่หรือว่า
เออ ก็อันนี้ก็ผู้ใดเฮาสิได้เข้าไปเอาหน่วยหนึ่งเขาเจ้าอยากได้ด่วนๆอยู่ในบ้านก็
อื
เนาะ
ม
ปกติเฮาลงก็สามล้าน เก้าแล้วบัดนี้เฮาก็เลยไปเอา ก็คือว่าแล้วเฮาอยากเอา
งะเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อปิดไมค์ซะก่อนจั่งเทื่อเพิ่นเพิ่นย้านบ่ได้ยิน
<coughs> อืม
อือ
อันนี้คันสิว่าผิดมันก็บ่ผิดดอกระเบียบมันก็มันหากเอาออกมาก่อน
เราอยากได้ไวว่าซั่นซะ
แม่นเพราะว่าของเติมมันมีหลายอยู่เดี๋ยวเพิ่น เซ็นเอกสารนำบ่ทันนะเฮาสามารถเอาเอามาใส่ก่อนแต่มันก็ ข้ามขั้นตอนหน่อยหนึ่งแต่มันก็
ตามขั้นตอนเลย
เอ่อแต่ว่าเฮาเอามาได้เฮาบ่ได้ลักใช้ไฟมันหยังมันก็ผ่านกงเตอร์เฮาคือเก่าเนาะพนักงานมันก็มันก็มีในเฮาบ่เออแม่นผ่านคือเก่า
อ๋อ มันก็ผ่านคือเก่า
แต่ว่าเฮาออกมาก่อนซื่อๆเฮายืมเพิ่นออกมาใส่ก่อน
อืมๆๆเอาของเพิ่นออกมาใช้แล
แม่นมันก็
บัดถ้าของเรามาแล้วจั่งเอามาแทนแบบนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้เอามาเลยเนาะ
ฮะ เอามาเลย
ต่างแต่ว่ามัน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 เอกสารมันสิผ่านนำหลังซื่อ
โอ้แบบว่าเราเอามาก่อนสิแลต้องเพิ่มเงินหรือว่าแบบอันนี้บ่ข้อยอยากเข้าใจหม้องนี้
แม่นมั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 นก็สิไปยุ่งยากบ่อนเขาเจ้ากวดช้างมันหยังเนาะคันเราบ่ให้เพิ่นจักหน่อยมันก็
โอ้ อ๋อ
เพิ่นก็บ่สามารถเอาให้เราได้นะอันนี้มันก็ เพราะว่ามันได้
อือๆๆๆ
มันได้คนขึ้นหน่อยหนึ่งมัน เพื่อเพิ่นจะเอาตัวเลขตัวนี้เข้าไป ให้เรานะมันไปขึ้นทะเบียนอยู่นำเพิ่น
ถ้าว่า
ปกติมันต้องถ้าเพิ่นเซ็นผ่าน
ถ้าว่าคือเราจ่ายเงินนี่มันก็โดนบ่สิได้ก็เอาของเตอลงมา
หือ อันนี้มันก็ถูกช่วงผู้ใดเอาโทรหาเพิ่นกี้นี่ว่าเพิ่นมีอยู่อันก็ พอดีมีสองหน่วยพอดีเฮาอยากได้หน่วยหนึ่งแต่เพิ่นว่า
อ๋อ
มื้ออื่น
เป็นมื้ออื่นสิมาติดให้แบบนี้บ่
มื้ออื่นเฮาก็ไปเอาแต่แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอามาใช้ทันหรือบ่นะบางเทื่อก็
เข้าไปเอา อ๋อ
ย้านว่าเพิ่น เพิ่นเลิกการไปหยังเพิ่นจึงถือออกมาให้เฮาเฮาก็มันค่ำเฮาก็บ่ได้ใช้ท้ายมันต้องเป็นมื้อเฮาจึงสิมาใช้ให้
อืมๆๆ อืมๆๆเป็นมื้อฮื้อเนาะ
เนาะ แม่นบางเทื่อบางเทื่อเพิ่นออกมาเอาออกมาได้ตอนเที่ยงเฮาก็เอามาใส่ให้
แต่ อืมๆมันก็บ่บ่ นั่นเนาะแต่ว่าภายในมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เออแต่ว่าคัน แม่นคันมันค่ำคันมันค่ำมันก็อืม
คือสิเอากงเตอมาลงให้
เพิ่นหาปากแล้วว่าสิเอาออกมาให้มื้ออื่น
เอาเตอมาลงให้นี่มื้อเอากงเตอมาลงให้นี่มีแต่หน่วยกงเตอหรือบ่หรือว่ามีกระดานมาสำรองให้เราใช้ท่าบ่
มันบ่มีเนาะถ้าว่าอยากใช้ถ้าเราก็สิต่อเป็นปลั๊กเสียบไว้อยู่หั้น
โอ้ ปักเสียบอยู่ในอันกงเตอหั้น
อยู่ในเอออยู่ใน
อยู่ในใกล้ๆหั้น
อยู่ในอยู่อยู่ในท้ายแต่ท้ายต่อลงมาคนของเตือนแล้วมันสิมีแป้นแล้วสิใส่ปลั๊กเสียบไว้ให้อยู่หั้น
โอ้โอ้ๆ อ่ะสมมุติว่าเอากงเตอลงมาจ้างท้าบัดนี้เท่าใดบัดนี้ ว่าสิคือเราเว้ากันบ่หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็เว้าหม้องสุดได้บาดนี้
<laughs> มันก็อยู่ใน
<laughs>
ก็คือว่ากันแล้วก็อยู่สี่ล้านเนาะก็
โอ้โอ้สี่ล้านอันนี้คือเอามาภายในมื้ออื่นมื้อฮื้อ
แม่นสี่ล้านพอดี มื้อแม่น
อืมอันตัวนี้นี่ให้ให้เราจ่ายเลยตัวนี้
แม่นเพราะว่าเราจะได้ไปจ่ายไปเอาไปมื้ออื่นอืม
ตัวนี้คือค่ากงเตอเนาะบัดนี้เนาะเราสิถามตัวนี้ต่อบัดสมมุติเราจ่ายมื้อนี้ค่ากงเตอแล้ว
แม่น
สิเดินเข้าเรือนเด้บัดนี้
บัดนี้มันก็สิเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเราสิได้มาเราสิได้มาไล่อุปกรณ์อยู่ในเรือนแล้วก็
อื
บวกพุ่นแหล้วสายนับแต่สายมาแต่เสาพุ่นแหล้วฮอด
ม โอ้นับแต่สายแต่เสาไฟนี่ประมาณสามดอก
จากเสาไฟ จากเสาไฟมาแล้วก็ ว่าเราสิใส่ แบบใดๆเนาะ
ใส่ไฟนี่สามดอกกระดานก็สิประมาณ
มันก็สิมัน
อันหนึ่งหรือสองอันนี่แหละ
มันก็สิบ่แพงส่ำอยู่พุ่นซะเอาง่ายๆก็มัน
อืมๆลองลองเล่าๆมาเบิ่งดู
<laughs> ฮะ
ลองเล่าๆเบิ่งข้อยรู้แล้วว่าไฟนี่มีสามดอกในหนึ่งนอกหนึ่งตารางหนึ่ง
อืม
แล้วก็กระดานนี่สิมีอยู่ทางเทิงนี่อันหนึ่งทางลุ่มนี่อาจสิเป็นอันน้อยสินะแม่น
ปลั๊กเสียบ เนาะจะจะเป็นปลั๊กเสียบก็สิตกอยู่ประมาณล้านห้า
แม่นๆโอ้อ้อๆ
ก็ถึงค่าแรงงานก็สิคือสิได้
โดยโดยอันนี้ก็คือจุดเข้าเรือนเนาะ
อ่าเฉพาะ
ซั้นสมมุติเจ้าเอามาแล้วเรือนแล้วปึ๊บแล้วข้อยสิให้เจ้ามาต่อเข้าให้เลย
อันนี้ แม่นก็ได้
แต่มื้อนี้คือข้อยสิจ่ายค่ากงเตอเจ้า
เออโอเคเนาะ
เออ สายปานาง
ถ้า ถ้าราคาบ่เปลี่ยนแปลงได้ล่ะ <laughs> บ่แล้วบอกสมมุติว่า
โอ้สิจ่ายเลยแล้วมื้อนี้ โอ้ตัวนั้นนะ
มา
โอ้โอ๊ยบ่โดนดอกเรือนสิแล้วแล้วนี่
ไฟฟ้าแล้วซื้อตอกไฟเออแม่นๆมันก็คิดว่า
ปานางเอ้ยเอาเงินมาจ่ายค่ากงเตอเอาหยุดแหละ
คิดว่าก็คือสิบ่ ยันว่า
ยังเนาะ
<laughs> ยันว่าฮอดมื้อนั้นมา
กำลังป้า
สายไฟเม็ดยี่สิบ สามสิบพันก็
เนาะวันนี้สิมาให้
โอ้ ว่า
จากสิบห้าพันกีบ
มาจากกันแล้วป้าหยุดเลยเด้อ
ขึ้นไปหลายก็เปลี่ยนแปลง
เอาคันสิเอาไฟเข้าเรือนก็จ่ายค่ากงเตอเพิ่นแล้วเนาะ
ยังว่า
อาซะเดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่นแหละมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นสิมาต่อเข้าให้
อืม
โดย
เอาด่วนเลยตัวนี้ค่ะแบบ
เพิ่นให้เจ้าจ่ายเจ้าก็เอานำเพิ่นแล้วก็มาจ่าย <laughs> ของเพิ่นให้เจ้าจ่ายก็ <laughs> เพิ่นสิ
จ่ายอยู่ไสบัดนี้
เพิ่นสิเอาให้อยู่
เออๆไปเดี๋ยวไปหา
เอาเพิ่นว่า
ให้ป้านางจกกระเป๋าเงินก่อนบัดนี้
นี่ว่า
ได้เวลาเสียเงินอีกแล้วป้านางเอ้ย
โดย
อ่าๆจ่ายเงินค่ากงโตกงเตอไฟก่อนจกแล้วบ่กระเป๋าค่ะ
อืมกระเป๋าก็กระเป๋าแห้งเด้อค่ะจัง
กระเป๋าแห้งเอ้าบาดนี้
บ่มี
อ่ะขออนุญาตให้รบกวนทางนี่เพิ่นจับกล้องให้หน่อยเด้
ถอกน้ำใส่ว่าเพิ่นว่า
อ อ่าๆโดย
กระเป๋าแห้งถอกน้ำใส่พัวๆล่ะ
เออ
โดยอ่ะบาดนี้เนาะมานั่งพี่ก่อน เบิ่งบ่เดิงบ่
บ่เดิงดอก
เนาะ
อนุญาตพี่น้องเอ้ย
ข้อยอั่นสิอั่นซาวโล
ได้
สี่ล้านพุ่นน่ะค่ากงเตอเอามาตั้งไว้ซื้อได้นี่สิได้โตเฮ็ดบ่เป็นก็ซื้อเอา
หนึ่ง โดย
สี่ล้านบ่
แม่นมัน
ป๊าปานาง เจ้านับเบิ่ง นับมันครบได้บัดเมื่อเพราะว่าตัวนี้มีสิบใบไอ้แปดใบพอแห้งได้ข่อยข่อยบ่ได้ให้ได้บัด
อ่ะนับแต่นับแต่มือก็ได้หัวบ่เงึกก็ได้ละอ้าย
<laughs> ให้มันจังคักหมวดเลย
ข่อยสิงึกน้ำเจ้าบ่แม่นหยังดอก
<laughs>
ครบ
ครบบ่
ครบละ
จักใบสามสิบห้าบ่
สี่ล้าน
สี่ล้านเนาะถือว่ามื้ออื่นบ่แม่นมื้อฮื้อเนาะมื้ออื่นยามมันค่ำแล้วว่ะ
สี่แหนบแล้วแล้วสิ
มาต่อให้แล้วก็พอดีเฮือนแล้วแล้วให้เจ้ามาต่อเข้าให้เลยเด้อเดี๋ยวเฮือนแล้วแล้วข้อยสิโทรบอกเจ้า
แม่นพอมื้ออื่นก็
อืมเพราะว่าจั่งใดก็ได้เอาเข้าแน่นอน
อืม ก็มีแต่เฮาสิลงไว้หั่นก็กับใส่ปักเสียไว้เนาะเผื่อเพิ่นอยากย้านว่า
โดยโดยใส่ไว้มีหูเสียบหูหยัง
เออย้านว่าเพิ่นอยากใช้แม่นเฮาสิบ่
ใช้แน่นอนอันนี้ยืมไฟเสาตุกเด้นี่
เออเพราะว่า เพราะว่าตัวนั้นมันก็ต่อไปไกลไปเนาะสิเอาอยู่นี่เนาะ
โดย ใส่เฮือน
เพื่อตอน
อืม
เพิ่นอันนี้ก็
อืมตอนนี้ก็ยืมไฟ
อ่า
น้ำเสาตุกใจดีก่อนตอนนี้ฮะ
แม่นเออ หรือว่าเพิ่นมี สายนี่
สายหยังเนาะ
เออเพิ่นน่ะ ต่อเองเพิ่นดอกเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นอันนั้นเองเพิ่นดอกเดี๋ยวข่อยหาสายมาต่อให้เพิ่นดอกคันว่าเจ้ามีก็เอามาให้ข่อยใช้ก่อนก็ได้
มัน อืม เพราะว่าเฮาคัน เฮาสายเฮาก็บ่มี
<laughs>
บ่สมมุติว่าเฮาบ่อยากอะเอาบ่อยากลากดินมาแบบนั้นนะเพราะว่ารถเที่ยวเฮาสามารถเอาขึ้น
เออ โอ้เอาขึ้นนี่สิ
ให้เพิ่นเอาขึ้นเทิงก็ได้เอออ้อม
เออประมาณจักเมตรนี่จากเสาตัวนี้มานี่
อันนี้เพิ่นหาไม้นะค้ำขึ้นก็ได้นะนี่นะฝั่งนี้กับฝั่งนั้นบ่ให้มันนี่นะมันลาก
โอ้ ประมาณสิบห้าสามเมตรเนาะ
มันลากดินก็ก็ยังใครอยู่ที่ว่ารถบ่เที่ยวหลายสายนี่เนาะ
บ่บ่มีมีแต่รถศาลาเนี่ยแถวนี้
อืม ก็อันนั้นจึงว่ารถเหยียบไปเหยียบมาจนสายสอดแล้วเฮาไปเหยียบอันตรายอีก
บ่เลยทันใดก็มีเด้อเขามาชวนมันส่วนใหญ่นี่เขามาปลูกมันได้จังหน่อยนี่
แม่นบ่ โอ
แม่นเพราะว่าเพราะ
ตู้
้
ว่าเฮาเหยียบใส่หินยันสายมันสอดเฮาบ่เห็นเนาะเฮาบ่เห็นเวลาเฮา
ยอมเข้ามา
กู้สายมันหยังมันอันตราย
ย้านมันไฟรั่วเนาะ
อ่า
มีคือกันเลย
อืมๆ
เฮาไปเหยียบไปแล้วก็
ๆโดย
ถึงชีวิตพุ่นละ
แม่
เวลาเฮากู้สายกู้หยังเราบ่เห็นว่ามันหัวมันสอดเพราะรถเหยียบมันอาจจะมีโอกาสสอด
นๆๆ แม่นอยู่ โดย
อืม
อ่ะบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ป้านาง
ก็ จะได้ได้บัดนี้
ดีใจอยู่บ่หูตาใสได้
มื้อ
<laughs>
เจ้า
มื้อมื้อนี้ป้ายิ้มม่วนมื้อน้ำสาง
เออ
เงียบเบิดมื้อตลกนำช่างแหล่บ่เอ
ได้
<laughs> ยิ้มม่วนมื้อเลยเนาะ
อ โดยโดย
เบิ่งแหละ
อืม
คืนเดียวแม่ คะแนนบอกให้นอนอีกคืนหนึ่งก็ได้ขึ้นแหละหลังคา
ยั่วเรานอนเราบ่นอนแล้วคันเจ้าบ่ซื้อชุดมาให้เราแล้วจั่งสินอน
อืม ไม้นี่ไม้เครื่องนี่ไปซื้ออยู่ร้านขายไม้นี่นี่เนาะ
เพิ่นว่าบ่ไหวแล้วยังว่า
ข้อยซื้อมาแต่เซโน
อันนี้ใด
แม่น
โอ้ก็มีร้านร้านขายไม้อยู่พุ่นเนาะสิถือกว่าอยู่
ขาประจำข้อย แม่น ถูกกว่าอยู่
ถือกว่าอยู่แถวสวรรค์เนาะเขาส่งฮอดพี่เลยแม่นบ่
ถูกกว่าอยู่ก็ แม่น
โอ้
ขาประจำเด้ข้อยเอานำเพิ่นตลอดตั้งแต่ปีกายนี่
อืม
อันตัวนี้นะแบบว่าลางเทื่อเงินเราบ่พอจั่งซี้ก็แบบ
อืม
แปะโป้นำเพิ่นได้หั้นนะ อ่าฮอดมื้อแล้วก็ไป ไปลบ
อืม
<laughs> ไปลบโป้ออก <laughs> เพราะว่าเราลึงเพิ่นแล้ว สบายมีแต่มันบ่พอเล็กน้อยเราก็มาเอาอยู่ใกล้เอาบัดนี้
อืม
อ่าจั่งใดก็ ขอบใจทั้งช่างเนาะ
เออเอาขอบใจคือกัน
โดยขอบใจ
เออฮอดมื้อมันก็จั่งสิบอกเจ้าเด้อ
มีแต่เฮา
มื้อฮื้อ่
ใช
ป้าก็ออกมาเด้อย้านว่าเรามา
ก็
โดย
สวยเทื่อเพิ่นมาแต่เช้า
ก็คือสิบ่
ป้าก็ออกมาคุมื้อ
ก็คือสิบ่โดนเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่
ใส่มันถูกธงได้ข้อยได้เก็บบ่ได้คืนเด้บาด
หือ หือ
ใช้ทงได้ล่ะ
ใช่ตรงนี้แหละ
ก็สิได้นำก้น
ป้านาง
โอ้ต้องไปเห็นเลยเดี๋ยวมันบ่ขึ้นแล้วก่อน <laughs> สิบ่ได้จะหับเงินอีกแล้วมันสิโอนอย่างเดียวได้นี่
เออ
โดยโดยโดย
เงินเดือนก็บ่พอเด้เนาะ
หึ
เงินเดือนก็บ่พอเด้เนาะ
โอ้สามเดือนหมดแล้วจึงสิพอมันก็ได้
บ่
สามเดือนบ่ได้ใช้หยังได้จึงพอเขาเนี่ยคันเอาไปเรียน
โอ้
เงินเดือนบ่ได้ซ้ำบ่นี่
หึ
เงินเดือนบ่ซ้ำหาสิแล้ว
บ่บ่บ่
มานั่งนับบาทเดียวพอโลด
มันอืม แม่น
บายพออื่นมือเนาะบ่าว
หึ
เอาเราได้เด้นี่
บายพออื่นมือ
อืม
บ่ได้อุ่นเด้เราเมื่อต้อนเมียเราแท้ได้สี่ล้าน
จังว่าแล้วเจอก็บ่ไปเอาเจอมาก็ได้เบิดนี่ละ
จะบ่
<laughs> คันได้ของเตอมาให้ก็บ่ได้เบิดเรา
<laughs> มันเข้าทงแล้ว
อันนี้ค่าของเตอเจ้าได้ปะนาง
เออ
เราสิเอาหน่วยอันต้นมาให้เจ้าเด้
ก็สิบ่กล้าไปติดหนี้เขาอยู่นึกันได้ก่อนก็ได้
คันว่าบ่ให้เงินเพิ่นก็บ่ให้เอามา
เขาจะตัดเงินเดือนอยู่คนก็บ่ได้หยังนะ
นั่นแหละยังว่า
โดยโดย
อืม
อ่ะ
เอาซั่นละเนาะ
โดยโดยอ่ะจังใดก็เดี๋ยวไปนั่นก่อน
อืม
เอ้าบัดสิเหยียบกระรอบคือกินหัวบ่แห้งแหน่อะ
เอ อก็เพิ่มเงินเดือนพอได้ใส่น้ำมันนี่ละ
อ่าขอบใจเอ้าตัวนั้นข่อยได้ซะบัดนี้
แน่
ฮะ
โอ้
<laughs> เจ้าตัวนี้ข่อยไปเบิดแล้วแหละนี่
มาใส่บาตรได้มีแต่อยากกระเมื่อก่อนก็ได้
โอ้ยเนาะขอบใจขอบใจ ขอบใจตากล้องนำเด้อพี่
ก็พอได้หยอกสร้างนี่ล่ะ
เอาไปส่งกันเด้อ
เด้อเด้อขอบใจเด้อ อ่ะ เป็นเออเป็นจังไดดีใจว่าป้าวันนี้อื
ดีใจ
มดีใจแล้วผู้ทั้งสาวตุ๊กสบายดีเด้อ เออ
นั่งสูงๆเลย
เอาว่าเป็นหยังแต่เก่าก็ยืมไฟสาวตุ๊กเพิ่นเนาะบัดนี้ก็ เพิ่นสิมาต่อให้แหละเนาะ อันนี้ก็เบิ่งเหน็บไมค์ก่อนให้ป้านางขอบบุญขอบคุณไปทางแม่บุญทวีแล้วเนาะทั้งเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้นี่แหละ
โดย
อ่าถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่มาฮอดจุดนี้
โดย ก็ขอขอมกขอบใจเด้อแม่บุญทวีสิซอยมาแต่ก้นจนจบปลายแล้วก็ เจ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีแต่ความสุขความเจริญแม่ต่อไผให้ก็ให้หุ่งให้เรื่องคือแสงพื้นแสงไฟดีเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีมีแฮงสาธุ
โดยขอให้ขอให้หูแจ้งตาใสได้
โดย
เว้าบ่ถูกแล้วว่าตั้งแต่ก้นจน <laughs> เล่าว่าซะตั้งแต่ต้นแล้วว่าตั้งแต่ก้นแล้วว่า
<laughs> มัน มันมัน <laughs> โดย
เว้าผิดเว้าถูกแล้วเว้า
โดยมันตื่นเต้นอยู่เด้มื้อนี้ป้ายิ้มม่วนมื้อหยอกสร้าง
เออ โดยโดย บ่ เอออ้าย
บอกให้สร้างบอกให้สร้างนอนพี่ว่าป้าว่ามื้ออื่นก็ได้มุงอีหยังค่ะ ได้ขึ้นพากระแตอีหยังว่าสร้างว่าบ่ไหวแล้วว่ะมันเหม็นเพิ่นว่าซี่แหละ <laughs> แต่ว่านอนอีกจะคืนเป็นหยังเขาว่าซี่แหละ
โดยอ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปอัปเดตทางสร้างกัน้เด้อป้าเด้อโดยโดย
<laughs> เลย เด อขอบอกขอบใจสะบุญ นำบ่มีก็สิบ่มาฮอดปานนี้อีก
โดยโดยอ่ะคือกันนั่นแหละ
ก็ขอบอกขอบใจสะบุญโดย
โดย อ่ะทางอันนี้ก็จ่ายเงินค่าไฟบินไฟโหเมื่อแหละ โอ้โตยายข้าว เอิงเติ้งบาดนี่คักปานยัง มีแต่ให้บ้าวหลอดหาขี้ดินมาใส่บาดนี้ โอ้โหโต ป้าไม่ยังอันนี้ตั้งคุงกอันนี้ โอ้โต
เออดอกไฟแสงอาทิตย์เพิ่น
อันนี้
อ่า
โอ้แพงบ่นี่
หกโมงก็หกโมงก็แจ้งแล้วนี่หุงเอง
หุงเอง
เออ
แบบแบบอันตั้งแบบอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ
ตั้งใส่อันหัวอันอันนี้เสา
อืมแบบเปิดเองเลย
อ่า
เท่าใดเด้เพิ่นซื้อนี่เนาะ
จังว่า
โอ้เป็นตาจักได้เมื่อใส่อันตวหน้าเฮือนแท้
แปลว่าทำแล้วหกโมงมันติดแล้วนะ
โอ้เอา
หกโมงเช้ามันก็มอด
หกโมงแลงน่ะเปิด
เออ
หกโมงเช้าแล้วปิด
เขาเขาเปิดมีอะไรด้วยนะ
อ๋อแบบเฮาตั้งให้ปิดเปิดเองบัดนี้อาๆๆว้า
แบบเออ สร้างมันก็หุงอยู่ดอกแมลง
บ่บ่แลงนี่เมื่อแล้วว่ะ
เมื่อวะเอาแล้ว
<laughs>
สร้างว่าแบบ
เออเมื่อแล้วเราว่ะ
เมื่อพุ่นมันฮ้อนได้
อยู่พี่มันหนาวได้ติ
สุดก่อน
เมื่อเอาชุดเราว่ะ
โอ้
<laughs> บ่หลอดว่าเมื่อพุ่นมันร้อนเราว่ะอยู่พี่มันหนาวเราว่ะ
เมื่อพุ่นฮ้อนโลได้
ว้า
เบิ่งเจ้าบ่เชื่อข่อย
ย้ายข่าวล่ะ
อ้าวก็เร็วซำนี้แหละ
อืม
พักแล้ว
มื้ออื่นนี่ห่มบ่มื้ออื่นนี่ พอดีแล้วสร้างลงมาให้เพิ่นแทกให้มื้ออื่นก็สั่งมาเลย โอ้โธ่
งานสองมือสำนี้
ถือว่าสุดยอดได้สามคนอีกเนาะ เบิ่งเบิ่ง
แล้วป้าบอกให้นอนอีกคืนหนึ่งหาจะพ่อ
ฮะ
เข้าใจกันละไว้
เมื่อป้าป้าเถอะ
<laughs> มื้ออื่นเรามื้อเอาเครื่องเราอะ โอ้ โอ้โต
อื่นก็เห็นนะอื่นก็เห็นผมนะอื่นนี่
มื้ออื่นนี่ยันมาแต่ห้าโมงอยู่ <laughs> โอ้มาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน อ่าๆข้าวนี่พอได้สั่ง มาเฮ็ดอันนี้มัน เฮ็ดอัน ที่ว่าข้างฝานี่แหละเนาะฝากระจะนี่สิจักแผ่นเด้นี่ โอ้โอ้ คักๆๆ
พากระจากก็เฮ็ดน้อยลงน้อยลงเนาะ
แม่นไม้มันบ่ใหญ่เด้ซะ
แม่น
ไม้มันไม้มันสั้นเนาะ เพิ่นสาน
นี่จะแม่สี่สิบนี่มันยาวอ่ะ
สานใหญ่พัด อัน สานใหญ่พัดนานแล้วเราอะ
บ่แม่น
เพิ่นมื้อข่อยไปซื้อแล้วข่อยให้เจ้าไปแก้ให้ ไปได้บ่
สิเป็นหยัง
เอาอยู่หลักแปดพู้นแล้ว
เออ
หลักแปดบ่บ่เพิ่นขายนะ
พากระแตนะ
แม่นหลักแปดพู้นแหล้ว เอาข่อยบ่มีรถแล้วข่อยสิเจ้ารถไถไปแล้วข่อยสิให้ค่าน้ำมอกน้ำมันเจ้านะ
เออ ยัง
เนาะ ต้อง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 ออกไปแล้วแหละ
ไป เดี๋ยวก็จะไปรถตำรูนก็ได้ มันรถเรามันเปื่อยใส่สบาย
อืม
ยองยองกระโดด
อืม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  โอ้โอ
ไม่ยากหรอก้
โธ่
มือว่าสิเหยียบดินใส่รถมาเลยมึง
แม่นเอาใส่มาโลดนี่
โอ้ ขุดหมองเพิ่นอยู่บ่ละ
หม่องปะนางพู
เออ
อ่า
พอดีก็คอยหนรถลงไปชวน
ขอน้ำเพิ่นน่ะบ่ประมาณใส่บ่มันโกนนี่แหละนี่
อ่าจักสามสี่รถนี่แหละ
แม่นแม่นเพราะว่ามันโกนหลายแล้วมันสิเปลืองทรายเปลืองปูน
กับอีก แม่น
เอามาให้มันเสมอแม่น
เออมันลุบหลายมันก็ ปูนเฮาลงหลาย
แม่น
เรื่องได้มันก็ได้
ได้อยู่แต่มันเปลืองปูนเปลืองทราย
<laughs> มัน
เอามาใส่จักรถสองรถสามรถนี่แหละ
อืม อ่า นี่ นี่บอก
อืม อืม โอ้โธ่
หลังปื้อๆอยู่
ไม้เจ้านี่นี่ไม้ร้อยคักแท้ใดไม้เจ้านี่
ก็ไปห้อมข้างหลังเจ้านะมันสิบ่ไหล ห้อมหัวคนเนี่ย
นั่งแยงก็พอแยงอยู่ได้เนาะป้าเนาะ
แย่งได้ป้าก็มีหวังแหละเด้มัน
<laughs> โอ้มีบางแง่พี่
มื้อนี้ป้ายิ้มมืดมือเด้
มันก็แห้งรังแต่ว่ามันก็ข่าวดีอีกเนาะ
ฮะ
เออ
เออมื้อนี้ก็มีข่าวดีอีกไผก็เข้ามาบ่ให้ป้ายิ้มได้ได
เออ
มีระบ่คานั่น
<laughs>
ผมมีได้ปลูกกันลายนึงค่ะ
ปลูกระบ่
กำลังขึ้นแบบปุ๊บขึ้นกับเพื่อนเลย
เออ เออแต่โอ้
ดีแล้วพอได้ใส่ลาบ
อืม ป้าดโอ้นั่งแยงกับพอแยงได้ไม้เพิ่นนี่แบบบ่ต้องกบต้องเหลาแบบลอยๆเลยไม้นี่
อืม
จับซัดขึ้นซัดขึ้นเลย อ่า เหลืออยู่สองสองเส้น เหลืออยู่สองอันนั้น
เฮ็ดซ่าๆในเด้อสร้างเอ้ยจึงได้อยู่นำกันนน
เอาแหละ
<laughs>
มาเว้าเด่นก็เว้า
เว้าใส่ใจได้ได้เว้าใส่ใจได้เว้า
สร้างไว้ให้อยากให้มันแล้วติ
ๆนี่บ่แม่นหยังเด้อจัก
เออ สร้างเพิ่นเพลงจากแล้วเพียงจะไปหม่องใหม่เพิ่นว่าให้เพิ่นท่า
เว้าอยากให้มันแล้วไว้ได้ค่ะเว้า เว้าอ้อมค้อมได้ค่ะ
สองมื้อนี้แหละเนาะเออ
บัดหลังนั้นก็เฮ็ดช้าบ่ถูกใจอีก
เออบ่ค่อยเฮ็ดช้าว่าดนบ่
บัดเฮ็ดไว้บัดยามบ่เห็นกันเพิ่นว่า
<laughs>
เป็นได้
ในใจแห้งอยากให้มันแล้วมันอยู่ป่ะ
เออ
อันนี้ก็
อืม เออ
ตุ้ยตุ้ยแฮตุ้ยกว่าบ่จักแล้ว
ครับมันได้ขึ้นเทิงนี่
ขึ้นอยู่เทิง
เออ
ที่ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
เออฟังได้แหละ
บ่ใจข่อยขึ้นผู้เดียว
อยู่เทิงกับตัวลุ่มตัวได้คักแค่แหละ
เออ
ห่านมันแหละว่าอยู่ลุ่ม
อ่า ขนาดใจเราคิดเนาะ
<laughs>
ใจข่อยหน่อยเทิง
หลอดว่าจากอยู่เทิงว่าแหละว่าจากอยู่ลุ่ม เออขึ้นเทิงเลยสั้นเราอ่ะ
ข้างล่างก็เจ้าใส่ดุว่ะ
เออ
เออ
ก็แม่นล่ะใจ
<laughs>
เออ
<laughs> เดี๋ยวกินน้ำบ่
เอา
เอา
อยากอยากกินน้ำก็บ่กล้าใส่
มีบ่ขวดให้ใช่ขวดแล้วแหละให้
เออสิให้ให้
เออฮะ
อยู่เทิงนี่ได้เปรียบได้
ว้าว
ตีอร่อยแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวเส้นสุดท้ายบาดนี่ อ้าจ้ะ อ่าๆ เพิ่นลงมาพักผ่อนพุ่นแหละจากใหญ่เพิ่นนั่น
อันนี้บ่อันนี้บ่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปตามกอง
มาเส้นสุดท้ายแหละสิได้ลงบ่บาดนี้
ก็ได้มุ่งแล้วน้องเอ้ย
ป๊อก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 หัก
<laughs> ม่วนได้ละตอกตะปูเนาะ
<laughs>
อ่า
ว้าววันนี้ วันนี้เบาเล่ขึ้นบาดนี้ โอ้
ใช่แต่เพิ่นยันเพิ่นบ่ได้ตอบมา
เออ พยานเพิ่นไม่ได้ตอก
บ่ตอบนะบ่ตอบบ่ได้ตอบหมู่
โอ้เจ้าบ่ได้ได้เอาขับไผบ่ได้ตอกนี่บ่ได้เงินบ่ได้เงินเจ้า เส้นสุดท้ายบาดนี้ เออเด้อ ขึ้นตั้งแต่เว้นพุ่นบ่บ่ได้ลงเลย ป๊าดโต
บ่ลงยังว่าบ่าวหลอดเอามะม่วงมาให้กินก็บ่กินเพิ่นว่าบ่ลง
<laughs> อยากให้มันแล้วแล้วว่าได้ลงแล้วไปยิงง้อขึ้นอีก เออเด้ออย่างเอ้ยแล้วก็ดักกระดอเนาะ อืม ต่อมันบ่มีไม้ยาวก็ต้องเอาไม้สี่แปดต่อ ก็ดีแล้วเพิ่นเจียนส้นมันออกนี่ก็ไว้เฮ็ดอัน ใส่ทวนใส่หยัง อ่า ใส่ทวนใส่หยังเลย
เอาตอกนี่ฟังม่วนว่ะ
เอ้าฟังได้ปะนางย่องเลยแหละเสียงตอกข้อตีก็ม่วนแล้วปัก ปักก็เป็นแบบ <laughs> คือนกกระโดดห้องว่า
แม่น
เออ
สร้างแต่ละคน้มาสร้างแล้วอะเออฟัง
โอ ฟังแล้วสาวฟังฟัง
คน
เอ้า เอ้า คิดว่ามันอยากย่องนี่
ตอบบ่ถึก
<laughs> ฟังฟัง
ย่อตอบบ่ถึก
ไป
ตอกบ่คือหน้าเด้
อ้าวป้านาง คนอื่นตอบมาคักล่ะบัดว่าเล่ตอกรถ เออ ป๊อกป๊อกล่ะว่ะ อ่าลองมืออีกบัดนี้
เออวันนี้สร้างผู้ดีทำมันมาคนละเสียง
โอ้ ฟังเด้อวันนี้วันนี้
ใช่เพิ่นตอบบ่ถูกอันนี้แหละอ่ะ
เด้
แล้วสิให้บาเล่ตอกแล้วบาเล่บ่ได้ตอกเด้
ตอกแบ่งตอกเด็กตอกแม่ยับ
ฟัง อ่ะ
เอาปากลงนะครับผมก็ได้
นาง
ขายอะไรวะ
ไปต่อมันชี้คือหางมันมันต่อ
เบิดดิ
เมื่อเอ็น
มาใส่
ปลาลงเยอะๆเช่นนึงก็ได้
อ่ะไปได้บัดนี้ต่ออีกเลย
เบ้เบ้ลงมาเบ้
โอ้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 
มันโน่นติ
มันมันเบิดแล้วอ่ะ
ต่อโค้ง
คือนกอันนั้นของอากรเนาะ
นกกระโดก เรียบร้อยบาดนี้ ป๊าโตสำเร็จไปแล้วบาดนี้ เรียบร้อยขึ้นข่าวปะนาง โครงห่าง เหลือแต่มุงหลังคาบาดนี้ป๊าโต เรียบร้อยบ่บาดนี้
เราผู้อ้วนเป็นแห้งไห้เราขึ้นสูงเนาะ
<laughs>
<laughs>
ยังหมด
สิแทกเลยบ่ตัดเลยบ่นี่
เออสิแทกไว้แหน่ มันจะมันคำแล้วมันสิตัดบ่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโดยโดย อ่าจังใดก็จังว่ากันเนาะ อ่าสิแทกไว้
อยู่นี่เบิ่ง
อ่าแต่ว่าคลิปนี้เราสิจบเพียงเท่านี้ซะก่อน ใส่ข้าวใส่หยังเรียบร้อย อ่าเพิ่นสิวัดสิแทกต่างหากจังนั้นเนาะคือว่ามื้อนี้ขึ้นข้าวแล้วก็มีแต่แทกแล้วเขียนสดเขียนหยังเดี๋ยวเพิ่นนั่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นจังสิบอกเนาะว่าซื้อ รถสองรถสิ่งส่ำใดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเด้อที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาอำลาพระจากไปแล้วสำบายดี